สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัว Xiaomi นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัว Mi4 กันนะครับผมอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะครับเนี่ยฮะ ต่อมานะครับเรามาเปิดเครื่องนะครับเพื่อดูอุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องแล้วก็ตัวเครื่องกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเจอตัวเครื่องแบบนี้นะครับผมนะฮะ ก็อันนี้เป็นด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง สวยงามมากนะครับ ถัดมานะครับในกล่องเนี่ยก็จะมี เนี่ยตัวคู่มือนะครับแล้วก็เข็มจิ้มซิมก็จะอยู่ในนี้นะครับผมเนี่ย สายชาร์จไฟบ้านนะครับผมสาย USB นะครับเป็นแบบไมโครนะฮะไมโคร USB แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวชาร์จไฟบ้านนะครับตัวนี้ก็ให้5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผมนะฮะ ก่อนในกล่องก็มีทั้งหมด3อย่างนี้นะครับ ครับต่อมาเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันนะครับผมตัวเครื่องด้านหน้าประกอบไปด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์เปิดปิดหน้าจอนะครับ ตรงกลางคือลำโพงสนทนานะครับขวาสุดคือกล้องหน้านะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ใช้เลนส์ของ Sony นะครับ IMX 219 นะครับผม นะฮะแล้วก็มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะครับผมสำหรับตัวกล้องหน้า หน้าจอนะครับตัวนี้ขนาด5นิ้วนะครับผมความละเอียดก็คือ 1920 x 1080 พิกเซลนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีปุ่ม3ปุ่มนะครับเป็นแบบทัชสกรีนก็คือปุ่มเมนูปุ่มโฮมแล้วก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับกล้องหลังนะครับผมตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่13ล้านพิกเซลนะครับผมมีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะฮะแล้วก็ที่สำคัญใช้เลนส์ของ Sony นะครับ IMX 214 นะครับผมถือได้ว่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยตัว Mi4 นะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับผม ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวแฟลชนะครับผม เนี่ยนี่ก็เป็นโลโก้ Xiaomi นะครับ ตัวเครื่องทำออกมาได้สวยงามมากนะครับนะฮะ นี่เป็นตัวเครื่องด้านหลังนะครับ ตัวเครื่องด้านขวาประกอบไปด้วยนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับถัดมาคือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับผม ตัวเครื่องด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับผมตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตความเร็ว 4G ได้นะครับรองรับ 3G 4G บ้านเราครบนะฮะ นะก็เป็น1ซิมนะครับซิมที่ใช้ก็จะเป็นซิมขนาด ไมโครนะฮะเดี๋ยวเราลองใส่ให้ดู นะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นะฮะเป็นไมโครซิมนะฮะ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ชึบ เท่านี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ ตัวเครื่องด้านล่างนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบสาย USB นะครับผมเป็นหัวแบบไมโคร USB นะครับ แล้วก็จะมีตัวไมค์กับลำโพงนะครับอยู่นะครับผม ด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับสำหรับใช้งานร่วมกับตัว Mi Remote นะครับนี่ฮะเป็น เซนเซอร์เวลาเราใช้งานสแกนกับพวกรีโมทเปิดปิดทีวีเปิดปิดแอร์พวกนี้นะครับนี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่เสียบหูฟังนะครับ ขนาด 3.5 มิลนะครับผม